ใครชอบบ้านหลังใหญ่ต้องที่นี่โครงการ CPN นิน หลังนี้ราคาลดเหลือ 4.69 ล้านบาท ตัวบ้านสร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลังหาได้น้อยมากๆแล้วนะคะ หลังนี้ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ พื้นที่ใช้สอย 165 ตารางเมตร ตัวบ้านกว้างสามารถทำห้องรับแขกกว้างๆแบบนี้ได้เลยค่ะ มาตรงโซนรับประทานอาหารสามารถวางที่นั่งได้ 4-6 ที่นั่งก็ยังทำได้ นี่แหละข้อดีของตัวบ้านกว้าง มาต่อกันที่โซนครัวเลยค่ะ สามารถทำเป็นครัวกว้างๆแบบนี้ได้เลย หรือจะแบ่งเป็น 2 โซนทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะคะ เพราะตัวบ้านกว้างมาก มาต่อกันที่ห้องที่ 4 เลยค่ะ แบ่งเป็นโซนไว้แล้วสามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องไลฟ์สดก็ยังได้ ต่อกันที่ชั้น 2 เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโถงใหญ่สามารถทำเป็น Family Space ไว้สำหรับพักผ่อนสำหรับคนในครอบครัว เดินทางสะดวกอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์ ใกล้ห้างสรรพสินค้า ตลาดและแหล่งชุมชนอีกด้วยนะ มาต่อกันที่ห้องแรกเลยค่ะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนของน้องๆหนูๆได้นะ บ้านทำเลดี ฟังก์ชันตอบโจทย์แบบนี้ CPN นินวงแหวนลำลูกกา เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 095-904-6222 ไว้เจอกันนะคะทุกคน ทำเลดีตอบโจทย์สุดๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะนอกจาก CPN นิน